Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me
สวัสดีครับ วันนี้น้องโฟนจะมารีวิวรถทามิยา STRATO VECTOR
อ่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจะเป็นรุ่น STRATO VECTOR นะ ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะครับผม STRATO VECTOR นะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่ารุ่น Clear Blue Special นะครับ เป็นโครงอะไรลูก
โครง Super เอ็ม เอ็ม ไหม
Super FM นะครับ นี่ Super FM Chassis นะเนี่ยครับ รูปร่างหน้าตารถก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะ อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูกันด้วยนะ ว่าประกอบเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องโฟนแกะมาให้ดูนะครับ ว่าข้างในกล่องเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ผมนะครับ อันนี้เป็นโครงฟ้าใสนะครับนี่นะนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเป็น
โรลเลอร์เพา
part part สีขาวนะครับ มี roller ให้
ที่ล็อกแบต
ทั้งหมดเอ่อสองคู่นะนะครับสองคู่นะ หน้ากับหลังนะครับ แล้วก็ชุดเฟืองกับมอเตอร์นะครับ
อันนี้เป็นล้อ
แล้วก็เป็นล้อใสนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นล้อเงานะครับผมนะครับ
อันนี้ล้อ อันนี้เป็นตัวโค
แล้วก็เป็น อ่าอันนี้เป็นโครงนะครับ
อันนี้เป็น roller ก้าน
Super FM นะครับตัวนี้นะ
โอ้
นะครับ แล้วก็มีคู่มือให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้จะเป็นข้างหลังนะ เป็นเอ่อตัวที่อยู่ข้างหลังแบบนี้เนาะนะครับ
ปุ๊บ
อ่าจะประมาณนี้
แบบนี้
โอเค เดี๋ยวเราให้น้องเขาประกอบให้ดูนะครับผม ครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วจะเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite.
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับ
โครงยุคเก้าศูนย์
คือคือมันมีสติกเกอร์ให้นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ สติกเกอร์ แต่ว่า
แต่ไม่ได้ติด
เออเนี่ย แต่ว่าผมไม่ติดนะ ผมไม่ชอบนะ ผมว่าใสๆมันก็สวยดีนะครับแล้วก็อันนี้ด้านหลังนะ
สวย
ด้านล่างนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่าล้อมีขนาดที่ใหญ่โตนะเนี่ยครับ
ใหญ่
นะครับ นี่นะ ใสสวยเลยนะนะครับ
เป็นโครงยุคเก้าศูนย์
ใช่เป็นโครงตั้งแต่ คือรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นตั้งแต่สมัย
เก้า
เอ่อ ป๊าป๊าเด็กๆเลยนะ
ศูนย์
น่าจะประมาณ สามสิบ ปีได้แล้วนะ รุ่นนี้เขาเล่นกันนะครับ เมื่อก่อนนะ มันจะเป็นโครง Super FM นะครับผม นะครับ นี่นะ นะครับ แต่ แต่เมื่อก่อนอ่ะ มันจะไม่มีชุดนี้นะ มันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีชุดหลังแบบนี้นะครับ มันจะมีแค่ตรงนี้แล้วก็ใส่ roller ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชุดหน้าแบบนี้นะครับผม นี่นะ สีสันสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ยังประกอบเหมือนเดิมอยู่นะ นะ ประกอบยากไหมรุ่นนี้
มันง่ายกว่า ง่ายกว่ารถทุกรุ่นแล้วอ่ะที่เคยประกอบ
ใช่เหรอ ง่ายกว่ารถ M F M F M A ก็ยากกว่า
มา ใช่ เอฟ เอ็ม เอ ก็ยากกว่า
อืม นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ นะครับ สวยทีเดียวนะ
ต่อ
สวยเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกนะครับ ของน้องที่ประกอบนะ นี่คือผมก็อัดแล้วผมก็ทิ้งไว้เลยนะ ให้เขาประกอบเองนะครับ เป็นไง ประกอบ
ง่ายกว่าคันอื่นเยอะเลย
นะ อันนี้เป็นโครง Super F
เอ็ม
เอฟ เอ็ม นะครับผมนะครับ จะเป็นมอขับหน้านะ แล้วก็ถอดมอเตอร์เนี่ย คือต้องถอดทั้ง เอ่อตัวชัวชุดเฟืองด้านบนอันนี้เลยนะครับผมนะครับ
ทั้งชุด
นะครับ ส่วนตัวสวิตช์ก็อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะ ตรงข้างหลังตรงนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมคิดว่าสวยมากนะครับนี่นะ นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นแบบ Open Box กันนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวคันนี้เราจะไปเล่น Open Box เนาะนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ
ต่อง่ายด้วย
เนี่ยต่อง่ายไหม ง่ายใช่ปะ
แต่กลัวเวลามันวิ่งแรงๆแล้วอันเนี้ย
มันหักอยู่แล้วเราก็ต้องเอามอเตอร์ที่มันไม่แรงมาก
ไม่ใช่หมายถึงว่าสวิตช์แล้วนิ้วมันจะไปโดน
อ๋อ ต้องยังไม่เคยชินนะ อันนี้
อืม
เผื่อพี่ๆท่านไหนนะที่อยากไปซื้อรถรุ่นนี้มาวิ่งเล่นกันนะครับผม ผมก็เอามาประกอบให้ดูแล้วก็เอามาให้ดูงานนะ งานดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่อย่างที่คิดเลยนะ มันวิ่งได้จริงๆนะนะครับ ซึ่งหลายคันที่ผมประกอบมาเนี่ย คือน้องเขาประกอบมาแล้วไปลอง test มันก็วิ่งได้ไม่แพ้กับ เอ่อยี่ห้ออื่นเลยเนาะนะครับ
คัน
ก็วิ่งได้ดีเลยอ่าแรงกว่า
แรงเผลอๆแรงกว่าด้วยแต่งเดิมๆไปแข่งกับคันใหญ่เขาชนะเอาไปหลายรอบแล้ว
นะ <laughs> นะ นะ นะโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับอ่า STRATO VECTOR นะครับผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อถูกกว่านั้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลนะสำหรับน้องๆที่กำลังหาข้อมูลหรือว่าพี่ๆท่านอื่นที่กำลังหาข้อมูลว่าไอ้เจ้ารถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้มันเออประกอบไปแล้วหน้าตาเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะ แต่นี่คือผมเล่นใสๆนะ ผมไม่ติดนะครับ ผมชอบแบบนี้เนาะนะครับ ก็
ใส่ใส่
ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้อง
ขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
Oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?